ดอกบานชื่นสวยงามยามเย็น แค่แลเห็น ก็สุขใจ หลากสีสัน สดใส โอ้โหเห็นแล้ว พาใจฟูโอ้ สีนี้ก็สวยนี่นี่นะฮะมีแต่สีสวยๆทุกสีเลยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ โอ้
นี่มาถ่ายตรงดอกไม้หน่อยเร็ว
เดี๋ยวค่ะเอาไปเที่ยว
เร็ว นี่มาถ่ายตรงดอกไม้หน่อย
อะไรอะไร
ก็เยอะมาแล้วก็เยอะมาแล้ว
ขยับมาแล้วเอามาดูดอกไม้นี่
เร็ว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 
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ
มิน มาถ่ายตรงดอกไม้เนี่ยสวยเนี่ย
บรรยากาศยามเย็นวันนี้นะฮะมาดูดอกไม้สวยๆกันนะครับผมนะโอ้โห
เออ มาแล้วถอยมาแล้ว
ดอกบานชื่นนะฮะที่
ถอยมาแล้วเนี่ยดอกไม้ถูก
ดาด้าปลูกเอาไว้ตอนนี้กำลังออกดอกบานสะพรั่งเลยนะครับผมนะครับ
เนี่ยร้านนี้แหละสีขาว
อ้าว
นี่ไง
นี่ก็ไปได้ไปจากไหนเนี่ย
มาจากกกอก มาจากกกอก กกอกนะเปรี้ยว
โอ้
โอ้โห
โหเยอะมาก
นี่เราเอามาให้เธอแล้ว
ลูกสวยมากเลย
โอ้โหเยอะมากเลยเยอะมากเลย
ไล่มาจากกกอก ตอนนี้เราคือขาแข็งแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเราขอเด็ดก่อน
เธอต้องไปดูในคลิปเรานะ
<laughs> อืม
ว่าเราขาแข็งขนาดไหน ต้นอ้อถึงกับคำไม่หยุด
ต้นอ้อถูกใจสิ่งนี้
อะไรเนี่ย มาแล้วก็แย่งที่กินเลย
เอ
อ้าว
เอา
อ อ่ะเดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาอยู่ไหนเนี่ยตู้มาแล้ว มินมินมินกับต้นอ้อถ่ายตรงดอกไม้ลูก
อะไรส่วงจะเข้าทาง
เนี่ยสวยมากเลยยืนแล้วยืนแล้ว
เออยืนอยู่ใกล้ๆดอกไม้สิ
ยืนเออเอายืนตรงนั้นแหละ
อ้าวเก็บซะแล้ว
action ไม่เป็นไรใส่ผมเนาะหนึ
ไหนใส่ผมดูสิใส่ผมดูสิ
่ง หนึ่งสองช่ำ
เดี๋ยวมันก็เสยอยู่
ใจไม่ได้
ใส่ไม่ได้
<laughs> ใจไม่ได้เปรี้ยวเปรี้ยวดูเปรี้ยวดูสองสาวเปรี้ยว
โอ้โห
อืม
ปุ๊ อะไรเกิดขึ้นเกิดอะไรมีอะไรตรงนี้
หนูก็นึกว่ามาบ้านเหลือง
<coughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของพี่
มันเป็นตู้แบบไหนนี่ ขอดูได้ไหม
มันทะลุด้วยกันได้มั้ง
ถ้ารู้ด้วยกัน
เพราะเขายังไม่แน่นเขายังไม่ปิดรอยต่อ
อืม
เปิดเลยเปิดเลย
โอ้ได้ดอกไม้เล็ก
เป็นตู้เสื้อผ้าหลังใหญ่ สี กาแฟนะครับ
ย่อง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 
โอ้
คนเดียวได้ด้วย
โอ้ เขายกคนเดียวเลยนะ
เขามีทักษะวิธีของเขา
เออกกอกสั่นสะเทือน
ไปนะลูกอย่าเพิ่งไปนะค่อยจะยก
เดี๋ยวไปที่แหลม ตัวสิมาไงบ่
จะพาสวยนะคะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้ว
มีลิ้นชักสามอัน มีลิ้นชักสาม
เพื่อนแล้วมีเพื่อนไปแล้ว มีเพื่อนมีเพื่อนมีเพื่อน มาดูดูข้างหน้า
ป้าข้างล่างเป็นเรื่องค่ะบอก
ใช่แล้วไปเลือกเมื่อวานซืน
ตู้มาแล้ว
สีสวยเนาะสีนี้เนาะ สีกาแฟ อ้าวมีน้อยหายไปไหนแล้วอ่ะ
มีน้อยโดนกกอกควบคุมแล้ว
<laughs>
โดนกกอกควบคุม นี่ โดนมากอก ใส่หัวแล้วนี่ ดอกไม้รุดเหือว่าสันวะ เหือดอกไม้รุดเลย ไหนเน็บหูดิ
อ๋ออ้อมเหรอ
ใช่ไหมคะโอ้ตรงนี้รถ
ถอยมันก็ถอยสินะ
เอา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 
เอาถอยลงมาถอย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 
ถอยถอยถอยเราเราถอย
เหมือนเบาเนาะ
อืม
อะไรอ่ะ
เอาป้าแอนอ่ะลีกลีกลีก
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
คนอยู่บ่
ไม่มีคน
รถใครไม่รู้ รถใครไม่รู้ ไป
โอเค รถลงเฉือ ถึงกับเซ ได้ไหมได้ไหมลุ้นกันลุ้นกัน
ได้ไหม
ได้
โอ้ได้ได้ได้
เดินไปมา
เอากำลังติดเครื่องทำน้ำอุ่น
มีน้อยบ้านลุงเสือมีก๊อกน้ำแล้ว
แล้วมาประกอบที่นี่
บ้านลุงเสือมีก๊อกน้ำแล้วเห็นยัง
เข้าได้ไหม
ได้แล้ว
ลองเปิดยังลองเปิดยัง
น่าจะได้อยู่นะแล้วค่อยไปตั้งข้างใน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ
เอ้ยเอาปิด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 
<laughs>
โอ้โหใช้ได้จริง
เออ ตอนนี้ก็ นะมีปัญหาเรื่องความสูงนะของประตูนะครับเลยเข้ายังไม่ได้นะฮะ ทางทีมขนส่งต้องหาวิธีนะครับ
ต่ำตัวตัวหนามันพี่ เออพอมาตั้งซะก่อนเขาอวยมานี่ มันบ่
ลุ้นลุ้นนะครับ
ตั้งแต่เห็นเขาเขามันได้อยู่นี่พอดีเลย
เราได้ไหมเนาะ
เขาเสียมาว่างไว้นี่
เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวจะเป็นทักษะของทีมงาน นะ เป็นหาแนวทางเข้านะค่ะ
น้ำแตก อันนี้คือกับน้ำแตก
น้ำแตกแล้ว
ขึ้นมา ขึ้นมาจอน
แกยากเลยเนี่ย
ถอยไป ให้มันนั่น ให้มันวางลงก่อนนะ
สู้เลย
ค่อยหมุนปล่อยให้มันลงไปเลย
เออมาเลยเอาก็ดึงนี่แหละเดี๋ยว
ห้าอย่างสั่น
ถ้าตัวนก
เอาเจ้าเขามามานี่ หรือว่าเจ้าสิมา
เอาเอาบัน ได้แล้ว
เอาไปคนละหูเลยไป ต้องเลื่อนไปก่อนตั้งไม่ได้
เอาไปนี่เห็นดิ
ลุ้นหนักมากนะฮะในที่สุดก็ ยกตู้เข้าบ้านป้าไทยบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะตู้เสื้อผ้าหลังใหญ่นะฮะขนาดใหญ่มากนะครับ ประตูอ่าประตูบ้านมันจะแคบนิดหนึ่งเนาะนะฮะก็เลยต้องนะหานะวิธีนะฮะ ขยับซ้ายขยับขวาหน้าหลังล่างบนนะครับ <coughs> สำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดีเนาะนะครับ <coughs> ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปให้กำลังใจนะครับอย่าลืมกดไลค์ชมคลิปให้จบนะสำคัญเลยก็นะติดด่านนะครับจะช่อง YouTube นะที่อยู่กับลุงกับป้าให้มีรายได้นะครับคุณผู้ชมนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ